สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้มีเรื่องดีๆ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ มื้อนี้แม่หน่อยเพิ่นไปรับรางวัลคุณแม่ดีเด่น สาขาการสนับสนุนส่งเสริมการแสดงศิลปะพื้นบ้าน เว้าง่ายๆ ก็คือเป็นรางวัลที่แม่ซัพพอร์ตลูก บ่ว่าลูกสิเฮ็ดหยัง การแสดงซี้นะ แบบซัพพอร์ตในการแสดงเกี่ยวกับศิลปะพื้นบ้าน ก็เป็นหมอลำจั่งซี้นะ แบบเป็นแม่ดีเด่น เพิ่นก็เลยได้รับอันนี้มา เป็นเกียรติในครอบครัว โอ้ ดีใจ อย่างอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวแม่หน่อยเด้อค่ะ มีลูกดีเป็นศรีแก่วงศ์ตระกูล จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขอแสดงความยินดีกับแม่หน่อย พ่อเอก อีหล่าเป็นลูกอภิชาติบุตร แม่นบ่ เว้าถูกบ่พี่น้อง สุดยอดอีหลี มีลูกดี ก็นำแต่เรื่องดีๆ มาให้ครอบครัว อุ๋งอิ๋งเป็นคนแบบ นางเข้าวงการมาเนี่ย ปีที่ 3 มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต บ่ว่าสิเป็นเรื่องจั่งใดล่ะ เคยแบบอยู่กระท่อม ไปคอกงัวเนาะ ก็มีบ้าน มีรถ มีชื่อเสียง เฮ็ดชื่อเสียงให้กับสาวน้อยเพิ่น พอมีงานขึ้น สาวน้อยเพิ่นก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วล่ะ พออีหล่ามาก็แฮ่งหนุนเพิ่นไปอีก ดี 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 แสดงความยินดีนำ เป็นเด็กน้อยที่มีความกตัญญูกับพ่อกับแม่ กับครอบครัว กับผู้ข้างๆ ผู้รอบข้างทุกคน เป็นเด็กน้อยที่บ่ถือโต อยู่แบบบ้าน อยู่แบบบ้านๆ บ่หวือหวา ทั้งๆ ที่เจ้าของแบบว่าดังแล้วจั่งซี้แหม บ่เคยลืมโต สมกับเพลงที่เพิ่นนั่นแหละ เช็ดเท้าดิน คือกันเลยกับชีวิตอีหล่า ถึงสิโด่งดังจั่งใดก็บ่ลืมถิ่นเจ้าของว่าซั้น โอ้ย จะแม่นแต่งเพลงได้ดีคัก อาจารย์ไอ้ตั้ม นครินทร์ก็ได้ ไปฟังเด้อพี่น้อง ไปซอยกันปั่นฟัง เห็นภาพบรรยากาศ อ้าว พี่น้อง เฮาไปเบิ่งภาพบรรยากาศตอนแม่หน่อยรับ คุณแม่ดีเด่นรับโล่เนาะ เกียรติยศกันจักแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตเด้อค่ะ
สนับสนุนส่งเสริมการแสดงศิลปะพื้นบ้าน ได้แก่ นางสาวมนฤดี เท่าอุดม คุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษ และเป็นนักแสดงนำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ แม่ผู้มีความ
เป็นจั่งใดพี่น้องบัดนี้ เห็นแล้วละชื่นใจนำเพิ่นเนาะ หายเมื่อยเด้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ มีลูกดี เพิ่นก็เหลียวเห็นเนาะ ได้เป็นแม่ดีเด่นในสาขาการสนับสนุนส่งเสริมการแสดงศิลปะพื้นบ้าน แม่หน่อยเพิ่นก็ได้รับมาอย่างสมเกียรติ โอ้ แม่หน่อยงาม แต่งตัวงามงามมื้อนี้ อีหล่าก็แต่งตัวงาม น่าฮัก เบิ่งจั่งใดข้อยละนั่งยิ้มอยู่ เป็นคนน่าฮัก อีหล่าก็เป็นคนน่าฮัก ร้องเพลงให้ในงานพร้อม จั่งใดก็ โอ้ย ดีใจนำเนาะพี่น้อง คนเราเป็นแบบคนติดตามแหม แบบว่าเราเห็นแบบ โอ้ย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มได้เลยแหละว่า เออ เด็กน้อยคนนี้ที่เราติดตามมาแบบบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง จั่งซี้แหม จั่งแรกมาจั่งใด ตอนนี้ก็คือเก่า จั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่ามีแต่สิเจริญไปหน้า ก็ขอให้อีหล่าเจริญเจริญไปหน้าเด้อ แม่ก็ขอให้เจริญเจริญไปหน้า มีแต่คนฮักคนหอม ทั้งครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยทุกคนแหละ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญไปหน้า ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างมาก อ้าว พี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ มีหยังดีๆ แล้วสิมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ